มารอชมรถ พิเศษนำเที่ยว เก้าเจ็ดห้า นะครับ ใช้รถ Royal blossom ทำขบวน วันนี้เป็นโปรแกรมท่องเที่ยวที่ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ นี่ครับ เดี๋ยว เก้าเจ็ดห้า ลงแล้ว จะมีสองแถวนะครับ รับส่งต่อไป เห็นกวงที่แขวนนี้นะครับ จะมีรถบำรุงทางเนี่ย สี่ศูนย์แปด วิ่งผ่านด้วยนะ รถกำลังเข้าสถานีโพธารามนะครับ
สี่หรือห้า
ตู้ตู้โดยสารตู้โดยสารห้าครับ
ครับ
ตู้โดยสารห้า เป็นตู้ปัด
ห้าอ๋อตู้ไฟหนึ่ง
ตู้ไฟหนึ่ง มาแล้วครับรถพิเศษโดยสาร เก้าเจ็ดห้า สถานีโพธาราม
ครับเดี๋ยว บอกมี
เธอสอง ไอ้สองสองแถวป่ะพี่สองแถวจอดอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทางนู้นครับผม เดี๋ยวรอให้รถไฟ
ใช่รอหน่อยครับ
รอที่ชานชาลาครับเดี๋ยวค่อยข้ามไปฝั่งตรงข้ามครับ
สเอาสองแถวมารับใช่ไหมฮะสองแถวรออยู่ฝั่งนู้นนะพี่ แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีรถวิ่งผ่านรางนู้นบอกให้ผู้โดยสารระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีรถสวนมา
อ๋อ
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะ
อ๋อเดินข้ามรางไปเลย
แล้วเราจะทันไหม เราจะทันข้ามรถไฟทัน ใช่ครับ แล้วก็กลับขึ้นแล้วก็ไปที่
ตรงข้ามนะครับ มีของเข้าลงไหมครับมีสตาฟ อ๋อ ก่อนแป๊บนึงนะครับรอรถไฟเคลื่อนตัวไปนิดนึงนะครับ เราจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ระวังรถไฟนะครับเดี๋ยวรถไฟจะเลื่อนนะครับ พี่พี่ ขบวน ระหว่างนั้นนะครับพี่ๆอย่ายืนกันรถไฟมากนะครับเดี๋ยวรถไฟจะเคลื่อนตัวนะครับ น้องสตาฟคนไหนเป็นเจ้าของ ระมัดระวังนะครับระมัดระวังครับรถจะเดินหน้าไปแล้วนะครับ ทิศในมานะครับรถกำลังจะเคลื่อนตัวนะครับ ขอให้ชิดซ้ายหน่อยนะครับชิดหน่อยนะครับชิดในนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นแบบแบบรปภ บี ที เอส นะครับ โอเคโอเค อ้าวแจงแปง bye bye แล้ว bye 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 พี่เขาหน่อย เราจะข้ามไปรวมกันที่ฝั่งโน้น
จะมีสองแถวนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองโพธารามเหมือนกันนะ เป็นรถโพธารามบ้านโป่งเลย